สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะมาแนะนำของดีที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่ปลูกพืชปลูกผักไว้กินเองอยู่แล้วนะคะ ก็ควรที่จะหามาติดบ้านไว้เลยค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ถ่านค่ะทุกคนถ่านปิ้งย่างนะคะ ตัวนี้ประโยชน์เยอะมากๆเลย ไม่ว่าใครจะปลูกในกระถางหรือไม่ว่าใครจะปลูกพืชผักในกระถางนะคะ หรือใครจะปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะก็สามารถนำถ่านเนี่ยมาเป็นตัวช่วยนะคะ มามาเสริมให้พืชผักของเราให้ดินของเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ปลูกพืชหรือปลูกผักในกระถางอยู่แล้วนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างตัวนี้นะคะ เป็นกระถางเปล่าแบบนี้นะ เป็นกระถางเปล่าเราก็รองก้นหลุมค่ะ รองก้นหลุมด้วยถ่านไปเลย เนี่ยค่ะ อ่ะรองไปประมาณนี้สักนิดนึงอะค่ะ แล้วเราค่อยใส่ดินตามลงไป แล้วก็นำพืชหรือนำผักหรือนำต้นกล้าของเราเนี่ยมาปลูกต่อได้เลยนะคะ อย่างเช่นต้นผักกาดนะ ทุกกระถางของผักกาดเนี่ยต่ายจะรองก้นหลุมด้วยถ่านอยู่แล้วนะคะ การนำถ่านมารองก้นหลุม มารองก้นกระถางแบบนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ่านเนี่ยจะช่วยเพิ่มความชื้นให้กับดิน ทำไมถ่านถึงช่วยเพิ่มความชื้นให้กับดินได้ เพราะว่าเวลาเราใส่ดินลงไป เวลาเรานำเอ่อพืชหรือผักของเราปลูกลงไปแล้วเรารดน้ำตามลงไปเนี่ย น้ำมันจะผ่านได้ช้าลงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รองหลุม เราไม่ได้รองก้นกระถางด้วยถ่านเนี่ย น้ำมันก็อาจจะซึมผ่านดินแล้วก็ออกด้านล่างแบบอย่างอย่างเร็วเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรามีถ่านนะคะ ตัวถ่านเนี่ยก็จะเปียกน้ำ มันก็จะอุ้มความชื้นไว้ค่ะ ก็จะทำให้ดินที่อยู่ข้างในกระถางเนี่ยได้รับความชื้นจากตัวถ่านที่เขาเก็บความชื้นมานั้นด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้จะช่วยได้ จะช่วยในเรื่องของการเก็บรักษาความชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของถ่านนะ นอกจากที่เราจะเอามารองก้นกระถางแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถนำมาวางบนกระถางแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นต้นพริกต้นนี้นะที่ต่ายได้ปลูกในกระถางค่ะ ต่ายก็นำถ่านเนี่ยมาวางโรยแบบนี้ เราก็ตีให้แตกเป็นก้อนเล็กๆหน่อยนะ หรืออาจจะละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครสามารถตีให้เล็กกว่านี้ได้ก็ตีให้เล็กกว่านี้ได้เลยนะเราก็เอามาวางแบบนี้ค่ะ เอามาวางแบบนี้เขาจะช่วยป้องกันไม่ให้วัชพืชเกิดขึ้นนะคะ พวกหญ้าพวกอะไรก็จะเกิดได้น้อยลงด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าดินลดลงไปนะคะ เราสามารถเติมดินทับได้เลย แบบนี้เอ่อทุกคนไม่งงนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าดินตัวเนี้ยค่อยๆลดลงไปใช่ไหมคะ กระถางเนี่ย ดินในกระถางค่อยๆลดต่ำลงไป แล้วมีถ่านอยู่ตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราต้องเติมถ่านทับลงไป หรือว่าเราเติมดินลงไป เราสามารถเติมดินนะคะ วางโรยทับในกระถาง ทับบนถ่านนี้ได้เลยนะคะ ถ่านที่อยู่ใต้ดินเนี่ยจะช่วยเก็บรักษาความชื้นของดินให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ในตัวถ่านเนี่ยก็ยังสามารถช่วยเก็บจุลินทรีย์ที่เวลาเรารดพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอยหรือว่าจะเป็นพวก อี เอ็ม เอยอย่างนี้นะคะ เวลาเราราดรดลงไปเนี่ยก็จะสามารถเก็บจุลินทรีย์ให้อยู่กับดินได้นานขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เนี่ยประโยชน์ของถ่านเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน อย่างตัวกระถางพริกเนี่ยต่ายอาจจะไม่ได้รองที่ที่ก้นกระถางนะคะ แต่จะรองด้วยเศษหินหรือว่าเศษอิฐบล็อกต่างๆนะ ส่วนด้านบนเนี่ยต่ายก็จะใส่ถ่านเพิ่มลงไปด้วยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับสามกระถางนี้นะคะ ต่ายไม่ได้ไว้ด้านบน แต่ต่ายก็จะเอาถ่านเนี่ยมารองอยู่ข้างใต้นะคะ ตอนที่ใส่ปลูกใหม่ๆอะค่ะ ก็จะรองไว้ที่ก้นกระถางค่ะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยปลูกพืชปลูกผักไว้กินเองอยู่แล้วนะคะ แต่อยากจะเชิญชวนนะ อยากจะแนะนำว่าให้หาถ่านปิ้งย่างเนี่ยมาติดบ้านไว้ก็ดีค่ะ ตัวนี้เราได้ใช้ประโยชน์จากเขาเรื่อยๆแน่นอนค่ะ โอเค ก็ลองดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบปลูกนะคะ ก็ลองหาถ่านมาติดบ้านดูค่ะ และนอกจากจะใช้กับพืชหรือกับผักแล้วแล้วนะคะ ยังสามารถใช้กับดอกกุหลาบ ยังสามารถใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ใช้โรยบนกระถางแบบนี้ หรือว่าจะใช้รองก้นหลุมก็ได้ค่ะ ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ